ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ตำนาน พระธาตุนางสามผิว มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ในทุกๆปีหลังสงกรานต์1 สัปดาห์ของชาวเมืองทุ่งมีชัย จะมีพิธีการจุดบั้งไฟ ถวายพระธาตุนางสามผิว นี่คือฮีตคลอง ประเพณี และเอกลักษณ์ วัฒนธรรมของชาวเมืองทุ่งมีชัย พระธาตุนางสามผิวที่อยู่เป็นที่เคารพบูชาของชาวทุ่งมีชัยแต่โบราณ และมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนางสามผิว ว่าเป็นสาวสวยแดนใต้ เกิดมาก็มีผิวสีเปลี่ยนตามสภาพอากาศ ในตอนเช้า ผิวของนางจะมีสีขาวเหมือนปุยฝ้าย พอถึงเวลาเที่ยง สีผิวของนางจะเปลี่ยนเป็นสีไข่ และพอตกเย็น สีผิวจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่านครจำปาสัก มีนางกำนันคนหนึ่ง ได้ตกลงปลงใจ อยู่กินเป็นสามีภรรยา กับนายทหาร ที่รับใช้เจ้าพระยาผู้ครองนครจำปาสัก หนุ่มสาวทั้งสอง ก็อยู่กินกันอย่างมีความสุข และต่อมา นางก็เริ่มตั้งครรภ์อ่อนๆ พอตั้งครรภ์ได้3 เดือน นายทหารผู้เป็นผัว ก็ได้ออกศึก และเสียชีวิตในสนามรบ ขณะที่ออกศึกสงคราม เพื่อปกป้องบ้านเมืองจากศัตรู ทำให้นางเป็นม่ายไร้ที่พึ่งพา และในตอนนี้ ท้องก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ ภรรยาผู้ครองเมืองก็เกิดความเวทนาสงสาร เพราะผัวของนางมาตายจากไปในสนามรบ ซึ่งก็นับว่าเป็นคุณงามความดีให้แก่บ้านแก่เมือง เสียชีวิตในหน้าที่ จึงได้ส่งรับ ดูแล เลี้ยงดู จนกระทั่งนางคลอดลูกออกมาเป็นเพศหญิง และลูกน้อยของนาง เป็นเด็กหญิงที่มีหน้าตาสะสวย น่ารักน่าชัง ผิวพรรณผุดผ่องมาก และเด็กสาวคนนี้มีความประหลาด นั่นก็คือ ยิ่งโตก็ยิ่งสวย มีหนำซ้ำ ผิวพรรณของเด็กคนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาถึง3 รอบ 3 ครั้งต่อวัน คือในยามเช้า ผิวของนางก็จะมีสีขาวบริสุทธิ์เนียนสวย อย่างกับปุยฝ้าย แต่พอช่วงเที่ยงถึงบ่าย ผิวของนางก็จะเปลี่ยนเป็นสีไข่ พอถึงยามเย็น ผิวของนางก็จะเปลี่ยนเนียนสวยกลายเป็นสีฟ้า ก็นับว่านางมีสีเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา นานวันยิ่งโตก็ยิ่งสวย ทำให้หญิงสาวหลายคน ตลอดจนบุคคลชาวบ้าน เกิดความอิจฉาริษยาหมั่นไส้ พากันใส่ความกล่าวหาว่านางเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง พวกชาวบ้านก็ยุให้ภรรยาขับไล่ หรือไม่ก็ฆ่าทิ้ง ไม่ยอมรับ ไม่ยอมอยู่ร่วมด้วย จนต่อมา ทหาร เสนาอำมาตย์ก็ได้แอบปลอมตัวเข้าไปสังเกตการว่ามันเป็นความจริง เหมือนที่ชาวบ้านเขาเล่าลือหรือเปล่า และก็ได้เห็นว่ามันเป็นความจริงอย่างที่ชาวบ้านเล่าลือกัน นั่นก็คือ นางมีสีผิว เปลี่ยนไปตามกาลเวลาถึง3สี จึงได้กลับไปกราบทูลกับเจ้าพระยาผู้ครองเมือง และขอให้เจ้าพระยาฆ่าทิ้งทั้งแม่และลูก หรือไม่ก็ให้ขับไล่ออกจากเมืองไปเลย แต่เจ้าพระยาผู้ครองเมือง ทรงเห็นในคุณงามความดีของผู้เป็นพ่อที่มีต่อบ้านต่อเมือง พระองค์จึงได้ออกอุบายในการลงโทษ โดยให้สองแม่ลูกปลูกต้นจำปา โดยการปลูกใส่พลานหินอ้อมวัดภู ถ้าหากว่าต้นจำปาไม่งอกไม่โตไม่มีดอก พระองค์ก็จะขับไล่สองแม่ลูกออกจากเมืองไป หรือไม่ก็ฆ่าทิ้ง สองแม่ลูกก็ได้ช่วยกันนำต้นจำปาไปปลูกอ้อมรอบวัดภู หลังจากนั้น ต้นจำปาที่สองแม่ลูกช่วยกันปลูก ก็เจริญงอกงาม ทอดยอดชูดอกบาน ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนทั่วบริเวณวัด จึงทำให้ภรรยาผู้ครองเมือง พึงพอพระทัยเป็นอย่างมาก แต่พวกชาวบ้านและเจ้าขุนมูลนายก็ยังคงรังเกียจ และยังคงอิจฉาริษยาสองแม่ลูกมาตลอด และในเวลาต่อมา ผู้เป็นแม่ก็ได้เสียชีวิตลง นางสามผิวก็ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว เดียวดาย ท่ามกลางคำนินทาว่าร้ายป้ายสี จากพวกที่อิจฉาริษยาทุกวันทุกวันตลอดมา จนมาถึงวันหนึ่ง นางทนไม่ไหว จึงตัดสินใจหนีไปตายเอาดาบหน้า แต่นางก็ไม่มีจุดหมายปลายทาง เพราะนางสามผิวนี้ นางไม่เคยออกไปไหน ตั้งแต่เด็กจนโต นางจึงตัดสินใจเด็ดเอาดอกจำปา3ดอกที่แม่กับนางปลูกไว้ จากนั้นนางก็ได้พนมมือ อธิษฐานต่อเทพยดาฟ้าดิน สาธุเด้อ ถ้าหากว่าที่แห่งใด พ่อที่สิมีคนหักแพง บ่รังเกียจเดียดฉัน บ่อิจฉาริษยา มีความหักความเมตตา ก็ขอให้ดอกจำปา จงลอยไปที่นั่นด้วยเถิด และนางก็ได้โยนดอกจำปาลงไปในแม่น้ำโขง ไม่น่าเชื่อ ว่าดอกจำปา จะลอยทวนน้ำขึ้นไปทางเหนือ นางสามผิว จึงเดินทวนน้ำขึ้นไปทางเหนือ ตามดอกจำปาไปเรื่อยๆ เดินทางขึ้นไปทางเหนือ เป็นเวลาหลายวัน จนในที่สุด ดอกจำปา ก็ได้จมหายไปในแม่น้ำโขง นางสามผิวมืดแปดด้าน เพราะไม่รู้จะเดินทางไปทางไหนต่อ นางจึงหยุด ทรุดลงนั่งร้องไห้อยู่ริมแม่น้ำโขง ตั้งแต่เช้าจนมืด สุดท้าย นางก็หลับไปด้วยความอ่อนเพลีย พอหลับไปแล้ว นางก็ได้ฝันเห็นชายชราคนหนึ่ง มาปรากฏในฝัน พร้อมกับบอกนางว่า ให้เจ้าเดินทางไปทางเหนือต่ออีก จนสุดสามห้วย แล้วก็ให้เจ้าข้ามภูเขาลงไป แล้วเจ้าสิพบป่าดงทุ่งกว้าง ให้เจ้าไปอยู่ทางเหนือ คือหนองเท่า ทางใต้แม่นจะเป็นทุ่งใหญ่ อยู่บ่อนนั้นแล้วสิมีคนฮักแพง สิมีคนนับถือเจ้าตลอดไป พอนางสะดุ้งตื่น ในตอนเช้า นางจึงได้มุ่งหน้าเดินทางไปตามที่ชายชราที่มาบอกในความฝัน นางก็ได้เดินทางไปเรื่อยๆ จนได้ไปพบกับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่พอชาวบ้านในละแวกนั้นเห็นนาง ก็ได้พากันทักท้วง ตกตะลึงในความงาม ความพิเศษของนาง จนลือเรื่องไปถึงลูกชายพระยาเมืองถ้ำ ลูกชายของพระยาพร้อมด้วยเสนาอำมาตย์ นำสินสอดเงินทอง เพื่อจะไปสู่ขอนางสามผิว แต่นางก็ได้เดินทางออกจากหมู่บ้านนั้นไปแล้ว เมื่อนางเดินทางไปถึงห้วยที่สาม ในขณะที่นาง จะข้ามลำน้ำ ลูกชายของภรรยา ได้ตะโกนขอให้นางหยุดก่อน เพราะพวกเขาตามนางมาเพื่อจะสู่ขอนางเป็นภรรยา แต่นางก็ไม่ได้สนใจอะไร พวกเขา จึงได้เปิดถุงเงินถุงทอง เพื่อหวังจะเอามามั่นหมายกับนาง แต่ก็ถูกปฏิเสธ สถานที่แห่งนั้น จึงได้เรียกว่า ท่านางเงินจนถึงปัจจุบัน พอมาถึงหมู่บ้านที่สอง พอลูกชายของพระยาเมืองถ้ำ เดินทางตามมาทัน ที่นี่จึงได้เอาเงินเอาทอง มาทำพิธีมั่นหมายสู่ขอที่หมู่บ้านนั้น จึงได้เรียกว่า หมู่บ้านปงขอ คือเป็นการสู่ขอนั่นเอง และต่อมาก็ได้เพี้ยนเป็นหมู่บ้านป่งค้อในปัจจุบัน เมื่อทั้งสองทำพิธีมั่นหมายกันเรียบร้อย ก็ได้ออกเดินทางเพื่อที่จะกลับไปยังเมืองถ้ำ แต่ก็เดินทางยังไม่ถึงเพราะตะวันตกดินมืดค่ำเสียก่อน จึงได้พักนอนที่หมู่บ้านปางคา หมู่บ้านแห่งนี้เขามีประเพณีห้าม ลักอยู่สู่สมกัน ก่อนการทำพิธีแต่งงานอย่างเป็นทางการ ถ้าหากคู่ไหนไม่เคารพประเพณีของหมู่บ้าน ก็จะมีอันเป็นไปต่างๆนานา แต่ถ้าคู่ไหนอยากนอนด้วยกันก่อน ไม่ทำตามกฎและประเพณีของหมู่บ้าน ก็จะต้องฆ่าควายหนึ่งตัว เพื่อถวายผีก่อน แต่คู่บ่าวสาวทั้งคู่ก็ไม่ได้สนใจในคำเตือน แต่พอรุ่งเช้า ร่างกายของทั้งคู่ ก็ติดกันแยกกันไม่ออก จนเรื่องราวโด่งดังไปถึงหูของภรรยาเมืองถ้ำ พอภรรยาเมืองถ้ำได้ทราบข่าว จึงได้เดินทางมาดูด้วยตนเอง เมื่อเป็นเช่นนั้น จึงได้หาวิธีแก้ไขจนสำเร็จ ลูกชายของภรรยาเมืองถ้ำนั้นไม่เป็นอะไร แต่นางสามผิวนั้น เสียชีวิต ก่อนที่นางจะสิ้นใจ นางได้สั่งเสียไว้ว่า ให้นำศพของนาง ไปฝังไว้ในดงใหญ่หนองเทาก้องเซอไซ อยู่ใต้ทุ่งใหญ่ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าสถานที่นั้นอยู่ที่ใด ชาวบ้าน จึงได้ช่วยกันเป่าประกาศออกไป จนข่าวนี้แพร่ออกไปถึงชาวเมืองหลงที่รู้จัก บ้านธาตุหนองเทาก้องเซอไซ และทุ่งใหญ่ พวกเขาจึงได้ช่วยกันนำศพของนางเพื่อที่จะไปฝังไว้สถานที่ที่นางได้สั่งเสียเอาไว้ก่อนเสียชีวิต และได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง จึงได้หยุดพัก และได้ทำการวางแขนออกเพื่อที่จะวัดความกว้างความยาว เพื่อที่จะขุดหลุมฝังศพ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ฝังเพราะยังไม่ใช่สถานที่ที่นางบอกไว้ และได้ตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่าเมืองวาจนถึงปัจจุบัน พวกเขาได้เดินทางต่อไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ในขณะที่พวกเขาหยุดพัก ก็ได้พากันเล่นเบี้ยดินโป่ง และก็ได้ตั้งชื่อหมู่บ้านนั้นว่าบ้านเบี้ย และการหามศพของนางสามผิวนี้ใช้เวลาหลายวัน จึงทำให้ศพเน่า ส่งกลิ่นเหม็น ทำให้ผู้คนจำนวนมากถุยน้ำลาย และได้ตั้งชื่อหมู่บ้านนั้นว่าบ้านน้ำลายจนถึงปัจจุบัน เมื่อหามศพของนางสามผิวไปถึงเมืองหลงซึ่งเป็นจุดหมาย ชาวเมืองหลงก็ได้ร่วมกันจัดพิธีฝังศพของนาง โดยการสร้างเป็นธาตุหรือเจดีย์ใหญ่ขึ้นค่อมไว้ บนพื้นที่ตรงนั้นนั่นเอง ดังนั้นในทุกๆปีหลังบุญปีใหม่ลาว หรือเทศกาลสงกรานต์7 วัน ชาวเมืองหลงก็จะมีการจัดพิธี บุญจุดบั้งไฟ เพื่อถวายแก่นางสามผิว จนกลายมาเป็นประเพณีสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน และนี่ก็คือเรื่องราวที่มาของตำนานพระธาตุนางสามผิว ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา